รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะ เป็นเสื้อลูกไม้ทั้งตัวเลยค่ะพี่ทั้งหน้าและหลังนะ ลูกไม้อย่างดีเลยนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่คันเนื้อผ้าไม่สากงานเกรดขายส่งนะ แล้วก็งานป้ายอย่างดีค่ะ งานเป็นคอกลมนะคะ พี่แขนใหญ่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะ ผ้าลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ พี่แล้วก็มีซับในเนื้อหนาให้อย่างดีด้านหลังก็เป็นลูกไม้แบบนี้นะ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วนะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปค่ะ พี่ใส่สวยนะ เป็น feel ใส่สบายๆเลยหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้วนะคะ พี่ให้พี่แค่พิเศษนะ ตัวนี้บอกเลยให้พี่พิเศษจริงๆ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น เอาไปแค่ สองหนึ่งเก้า นะคะ พี่ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจ เดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งนะ พิมพ์รหัสแล้วตามด้วยสี พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะ ตัวนี้จะเรียกสีฟ้านะ ลูกไม้ทั้งตัวให้แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นนะ สีนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ พี่เดี๋ยวไล่สีให้ดูนะ สีฟ้าค่ะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับจะพิมพ์ว่าสีเหลืองทองนะ ตัวนี้เหลืองทองค่ะพี่ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับนะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวมิ้นนะ มันเป็นเขียวอมฟ้านะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกเขียวมิ้นนะ ให้แค่สองหนึ่งเก้าเท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มนะสำหรับแม่ค้านะคะ พี่ขอเรียกส้มชานะ มันไม่เข้มเท่าส้มอิฐนะคะ ตัวนี้ขอเรียกส้มชานะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับจะเป็นสีบานเย็นนะคะ พี่อกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวเสื้อ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ พี่ให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเรียกสีกลีบบัวนะคะ ตัวนี้เรียกสีกลีบบัวนะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับค่ะ พี่จะเป็นสีม่วงนะคะ พี่ให้แค่ สองหนึ่งเก้า นะ ลูกไม้อย่างดีเลย ซับในอย่างดี ผ้าดีมากๆ คุ้มมากๆงานตัวเนี้ย สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสนะคะ พี่ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำค่ะ พี่ให้พี่แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งนะคะ พี่ ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม จะบอกว่าเสื้อตัวนี้พี่คุ้มค่ามากๆ ให้แค่ สองหนึ่งเก้า เท่านั้น ผ้าดีเกินราคาเลยค่ะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสค่ะพี่ สีนี้นะคะ พี่จะสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีม่วงนะคะ พี่ สีนี้ค่ะ จะเป็นสีกลีบบัวนะ ถ้าตัวนี้พิมพ์สีกลีบบัวนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีบานเย็นนะคะ พี่ สีนี้ค่ะ จะเป็นสีส้มชานะคะ มีส้มเดียวนะพี่ ตัวนี้เรียกส้มชานะสำหรับแม่ค้าเป็นสีชานะคะ พี่ สีนี้นะคะ สีสีนี้นะ จะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ พี่เป็นเขียวอมฟ้าขอเรียกเขียวมิ้นท์นะ สีนี้นะคะ พี่จะ